สวัสดีครับ วันนี้เฮามาเจอสายเขียวแล้ว อันนี้ก็ผำเด้อ มาเนาะ พุยๆ เนี่ย ซูเปอร์ฟู้ดนะครับ นี่เครื่องปรุงก็มีประมาณเนี้ย พริก หอมขาว หอมแดง กระจะไคร้ เอามาโขลกมาตำใส่กั๋นนะ ตึงข่าเนอะ ใส่กะปิหื้อหน้อยนึ่ง แล้วก็คั่วในน้ำมันนะครับ ลืมไปตะกี้บะหมี่หมูเนาะ ใส่หน้อย เพิ่มเท็กเจอร์ ในก๋านเคี้ยวมันมีหนุบหนับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปเนาะ หื้อหมูเฮาสุกก่อน คั่วไป รอสักกำนึ่ง พอหมูสุกเรียบร้อย เฮาก็ใส่พระเอกเลย ผำนะครับ อันนี้คือผำ พออำผำเสร็จเรียบร้อย เฮาก็ยกลงมา นี่ลักษณะประมาณนี้ก็โรยต้นหอมผักชีเหียหน้อยนึ่ง โรยหน้างามๆ เนาะ แล้วเฮาก็มาจิ้มกั๋นเลย ต่อ ซูเปอร์ฟู้ดนะครับ อันนี้บ่มีความไขมัน มา โอ้โห สุดยอดแล้วกั๋นเนี่ย ของแต๊นะแก สวัสดีครับ